สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวารีก็ออกเที่ยวอีกแล้ว ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะที่พักของป้าวารีก็จะประมาณนี้นะ ห้องน้ำก็สวยค่ะ ใช้ได้นะห้องน้ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ shower เนาะ นี่ shower ค่ะ เขามี bath ให้ด้วยนะ นี่ค่ะ หน้าต่างเนาะ ประตูออกตรงนี้นะคะ มารีวิวห้อง <laughs> โรงแรมที่ป้าวารีอยู่นะคะ เอ่อ ตรงหน้าต่างโผล่หน้าออกไปก็จะมี แม่น้ำไหลผ่านน้ำเยอะมากเลยค่ะ ฝนตกแรงอ่ะ ฝนตกมาหลายวันแล้ว สวัสดีค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วป้าวารีก็พามาเที่ยวนะคะ นี่ มาดูที่เขา เอ่อ จับปลา อันนี้มีชื่อว่าลิก Windermere นะคะ เอ่อ ออกมาจากโรงแรมป้าวารีไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ นี่ สวย สถานที่สวยมากค่ะ เขาลงเรือกันนะคะเพื่อน เขาลงเรือไปเที่ยวกัน ป้าวารีไม่ลงนะคะ ฝนก็ตก เอ้ย ฝนตกนั่นแล้วค่ะ ฝนตกแรงมากเลย นี่บรรยากาศค่ะเพื่อน